สวัสดีครับ พบกับผมTuA_Vitsawa วันนี้เราจะไปมูกันที่วัดบ้านปูน อำเภอมหาราช จังหวัดอยุธยาครับ เดิมทีวัดนี้เป็นวัดร้าง จนวันหนึ่งหลวงปู่ชัชวาล จันทโชโตผู้ซึ่งเปี่ยมด้วยบารมีได้เดินธุดงค์มาพบว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเงียบสงบเหมาะแก่การปฏิบัติธรรม ท่านจึงได้จำพรรษาที่วัดแห่งนี้พร้อมทั้งบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ หลวงปู่ชัดอุปสมบทโดยหลวงปู่ชื่นวัดมาบข่าจังหวัดระยอง โดยหลวงปู่ชัดท่านเป็นพระที่เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และเป็นผู้มีความวิริยะอุตสาหะในการใฝ่หาความรู้ จนหลวงปู่ชื่นจึงได้เมตตาถ่ายทอดสรรพวิชาต่างๆ ให้ วัดบ้านปูนนั้นเข้ามาจะรู้สึกสงบและร่มเย็นสบาย เพราะรอบๆ มีต้นไม้มากมายที่ให้ร่มเงาเกือบตลอดเวลา หากท่านใดที่ประสงค์ที่จะร่วมทำบุญหรือถวายสิ่งของต่างๆ เรียนเชิญมาที่วัดกันได้นะครับ เพราะทางวัดยังขาดปัจจัยที่จะบูรณปฏิสังขรณ์อีกมากมายครับ นอกจากนี้ทางวัดยังมีวัตถุมงคลมากมายให้เลือกเช่าบูชากัน หลวงปู่ชัดท่านยังเมตตาปลุกเสกเพื่อความสิริมงคลให้อีกรอบครับ EP หน้าเราจะพาไปมูกันที่สถานที่ใด ฝากกดหัวใจและกดติดตามไว้ด้วยนะครับ
จงเอ็นดู โอกมาสีบารมีพ่อครูให้หน้าขาวคือดอกบัว ลั่นวาจาแส